ไปนะครับ คุณผู้ชมครับนี่ครับคู่แรกกำลังจะเริ่มครับ แค่แค่คู่แรกก็บันเทิงแล้วครับ คู่แรกก็บันเทิงแล้วนะฮะคู่แรกนะฮะฝั่งน้ำเงินนะครับราชาลิติกนะฮะฝั่ง ช่างโหนกนะครับ
ตอนนี้นะครับเรือแข่งทั้งสองลำไปเข้าหอแล้วนะครับ
อยู่น้ำเงินนะ แล้วก็อบต.ต๋องนะครับ
อาจารย์มันใช้ชื่ออะไร
หมูมะพร้าวนะฮะ
รวมญาติ
เอสซิ่งหมูมะพร้าว
เอาอาจารย์ชื่ออะไรเอาเอา รวมญาติ เอารวมญาติก็มาแล้วไฟนี่เลย ใช่ เออไฟไปเลย ไฟกันนี่เลย งานรวมญาติ ใช่ พอแล้วนะพอครับพอพอพอ รวมญาติเลย ไม่รู้ว่าใครจะแข่งรวมญาติไป
ซิ่งนะครับหมูมะพร้าวอยู่ฝั่งแดงนะครับ นี่น่าจะเป็นเรือธงครับเรือธงไปครับเรือธงไปครับ คู่แรกออกมาแล้วครับไปนะครับ มาดูว่าแดงหรือน้ำเงินครับคู่แรกครับ
ยังไงครับยังไง ยังไงเอ่ย ยังไงครับใครเข้า ไปมันว่า
เรื่องอย่าเพิ่งปล่อยนะเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเมื่อกี้ไม่ทันคู่แรกเลย เน็ตมีปัญหารอแป๊บ
ไม่รู้พี่ต่อที่มาใหม่ มันก็จะน่าสงสารนะ
<laughs>
ใช่ไม่ใช่ ใช่ไม่ใช่